มันคือรถถังประจันบานของประเทศอังกฤษ มันคือสุดยอดรถถังที่มีปืนใหญ่ทำลายล้างสูง มันได้ชื่อว่าเป็นหนึ่งในรถถังที่ดีที่สุดในโลก มันคือรถถัง Challenger 2 ของประเทศอังกฤษ ขอสวัสดีทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมช่องนายพีเล่าเรื่องครับ วันนี้ช่องของเราจะมานำเสนอข้อมูล รถถัง Challenger 2 ของกองทัพบกอังกฤษกันครับ รถถัง Challenger 2 เป็นรถถังประจันบานหลักของประเทศอังกฤษ ถูกสร้างขึ้นโดยบริษัท Vickers Defence System ของประเทศอังกฤษ และตอนนี้กลายเป็นของบริษัท BAE System รถถัง Challenger 2 มีอาวุธหลักเป็นปืนใหญ่ L30A1 ขนาด 120 มิลลิเมตร ซึ่งเป็นปืนรุ่นถัดมาจากปืนใหญ่ L11 ของรถถัง Challenger 1 ปืนถูกทำขึ้นจากเหล็กที่ผ่านกระบวนการนำมาหลอมใหม่ พร้อมกับภายในที่เป็นโครเมียมอัลลอยที่มีความแข็งแกร่งสูง ปืนนี้มีระบบขับไอเสียและควบคุมการยิง โดยระบบอิเล็กทรอนิกส์ทั้งหมด ป้อมปืนสามารถหมุนได้ 360 องศา ภายใน 9 วินาที สิ่งที่ปืนใหญ่นี้แตกต่างจากปืนใหญ่รุ่นอื่นๆ ในกลุ่ม nato ก็คือ มันเป็นปืนที่มีลำกล้องเกลียว เพราะว่ากองทัพบกอังกฤษนั้นใช้กระสุนหัวอัดทำลายล้างสูงแบบ High Explosive กระสุนดังกล่าวสามารถยิงได้ไกลกว่ากระสุนบรรจุแบบเจาะเกราะทั่วไป และสามารถจัดการกับอาคารและยานพาหนะหุ้มเกราะขนาดเบาได้อย่างมีประสิทธิภาพ ภายในตัวรถถัง Challenger 2 บรรจุกระสุนปืนใหญ่ไว้ทั้งหมด 49 นัด ประกอบด้วยกระสุนเจาะเกราะ กระสุนหัวอัดทำลายล้างสูง กระสุนฟอสฟอรัสขาว Challenger 2 ยังมีอาวุธรองเป็นปืนกล L94A1EX 37 ขนาด 7.62 มิลลิเมตรที่ข้างกระบอกปืนใหญ่ และปืนกล L37A2 ที่บนฝาปิดพ่นบรรจุกระสุน และภายในรถถังยังบรรทุกกระสุนขนาด 7.62 มิลลิเมตรไว้ทั้งสิ้นถึง 4,200 นัด Challenger 2 ใช้ตัวควบคุมการยิงด้วยคอมพิวเตอร์แบบดิจิตอลของ General Dynamics ที่ประกอบด้วยตัวประมวลผล 32 บิต พร้อมกับฐานข้อมูล MIL STD 1553B ที่สามารถรองรับระบบเพิ่มเติมได้ เช่นระบบควบคุมข้อมูลสนามรบ ผู้บังคับบัญชาการสามารถมองเห็นได้เป็นมุมกว้างด้วยกล้องชาเจม VS 580 พร้อมเครื่องวัดระยะด้วยเลเซอร์ กล้องจับความร้อนสูง และศูนย์เล็งปืนของบริษัทเทลทำให้สามารถมองเห็นในเวลากลางคืนได้ รูปภาพที่เป็นความร้อน ถูกแสดงบนหน้าจอของพลปืน และผู้บังคับบัญชาพลรถถัง และผู้บังคับบัญชาพลรถถัง พลปืนสามารถหาระยะได้ด้วยเครื่องหาระยะด้วยเลเซอร์ ที่มีพิสัยตั้งแต่ 200 เมตรจนถึง 10 กิโลเมตร นอกจากนี้ยังมีกล้องหักสายตา ที่สามารถขยายความคมชัดของภาพสำหรับพลขับในเวลากลางคืนอีกด้วย ในส่วนของระบบป้องกัน Challenger 2 เป็นรถถังที่มีเกราะหนาที่สุด และมีการป้องกันที่ขึ้นชื่อว่าดีที่สุดในโลก ป้อมปืนและตัวรถใช้เกราะช็อปแฮมรุ่นที่ 2 ที่รายละเอียดยังคงเป็นความลับ และระบบป้องกันอาวุธนิวเคลียร์ชีวภาพและเคมีที่ถูกติดตั้งไว้ที่ตัวป้อมปืน ทั้งสองด้านของป้อมปืนมีเครื่องยิงระเบิดควันติดตั้งอยู่อีกด้วย นอกจากนี้ Challenger 2 ยังสามารถสร้างม่านควันได้ด้วยการฉีดน้ำมันดีเซลเข้าไปในท่อไอเสีย Challenger 2 ใช้เครื่องยนต์ดีเซล CV12 26.6 ลิตร ของเพอร์กินให้พละกำลังถึง 1,200 แรงม้า และสามารถทำความเร็วสูงสุดได้ที่ 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมง มีพิสัยปฏิบัติการอยู่ที่ 450 กิโลเมตร รถถัง Challenger 2 มีพลประจำรถถัง 4 นาย รวมถึงมีพลบรรจุอีกด้วย เพราะว่าหลังจากประเมินความเสี่ยงแล้ว การใช้เครื่องบรรจุกระสุนแบบอัตโนมัติทำให้เป็นการเพิ่มความเสี่ยงในสนามรบ หากเกิดการผิดพลาดของกลไก และระยะเวลาในการซ่อมบำรุงนั้น เป็นสิ่งแรกที่น่ากังวล เช่นเดียวกับรถถังอังกฤษตั้งแต่รถถังเซนจูเรียน Challenger 2 มีที่ทำน้ำร้อนสำหรับชงชา สิ่งนี้เป็นที่นิยมไปทั่วในยานเกราะและกองทัพอังกฤษ และยังคงเป็นเอกลักษณ์ของประเทศอังกฤษอีกด้วย ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องรถถัง Challenger 2 ของประเทศอังกฤษ ถ้าข้อมูลที่ผมนำมาเสนอ มีข้อผิดพลาดประการใด ขอให้เพื่อนๆคอมเมนต์บอกข้างล่างคลิปให้ผมด้วยนะครับ และถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ขอให้เพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ